สวัสดีครับ Aristosoft ขอนำเสนอโปรแกรม Aristo Food นะครับ ในเวอร์ชันนี้ผมจะมาพูดในส่วนของคลาสที่มันเป็นตัวแคชเชียร์นะครับ เพราะว่า Aristosoft ตอนนี้จะแบ่งออกเป็น สอง คลาสก็คือจะเป็นของคลาสของตัวแคชเชียร์ที่เป็นของตัวเดสก์ท็อปนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นของคลาสที่เป็นสมาร์ทโฟนนะครับ ในส่วนนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้งานที่เป็นระบบทัชสกรีนนะครับ รองรับกับ Windows ตั้งแต่ Windows เอ็กซ์ พี ขึ้นไปจนถึง Windows เจ็ด และ Windows แปดจุดหนึ่ง ได้นะครับ เราสามารถใส่ User Password ได้นะครับ ในส่วนนี้เราสามารถกำหนด User Password ได้ตามอิสระนะครับ ว่าคุณจะให้พนักงานแต่ละคนมีสิทธิ์ทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ เรากำหนดเข้าไปแล้วนะครับ เราก็เปิดเข้าไปเลยนะครับ เมนโปรแกรมจะเป็นแบบนี้นะครับ โดยเริ่มต้นนะครับ เราจะต้องตั้งเรื่องของทะเบียนเมนูอาหารของเราก่อนนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เราสามารถกำหนดเมนูอาหารไม่จำกัดจำนวนเลยนะครับ คุณลูกค้าสามารถจะกำหนดรายการเมนูอาหารอา อาหารเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เราก็ใส่เข้าไปก่อนเลยนะครับ พอเราใส่เข้าไปตามตัวอย่างนี้แล้วนะครับ ก็คือจะมีชื่อภาษาไทยและภาษาอังกฤษ คุณสามารถจะมีได้ถึงสองภาษา แล้วก็สามารถกำหนดหมวดเท่าไหร่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นใส่ราคาขาย ราคาขายสามารถมีได้ถึงสี่ราคาในการในหนึ่งทะเบียนเมนูอาหารนะครับ แล้วเราสามารถกำหนดได้ว่าตัวนี้จะปริ้นออกไปปรินเตอร์ตัวที่เท่าไหร่กรณีถ้าเกิดว่าเราสามารถอยากจะปริ้นออกมาในครัวในครัวหรือบาร์น้ำหรือจะเป็นในครัวต่างๆ ซึ่งโปรแกรมสามารถรองรับที่เวลาตอนสั่งอาหารปุ๊บมันก็จะไปปริ้นออเดอร์ออกปรินเตอร์ในแต่ละที่ที่เราอยากจะให้ออกไปในครัวนั้นนะครับ สามารถกำหนดว่าอาหารเมนูไหนลดได้หรือลดไม่ได้นะครับ ซึ่งปกติแล้วหน้าจอนี้แคชเชียร์หรือผู้ operation ที่ไม่มีหน้าที่ไม่สามารถจะเข้าได้นะครับ ยกเว้นแต่ owner หรือเจ้าของหรือว่าจะเป็นผู้จัดการร้านที่มีมีสิทธิ์หน้าที่ในการกำหนดราคาขายได้นะครับ เราสามารถกำหนดได้ว่าอาหารเมนูนี้นะครับตัดสต็อกหรือเปล่า หรือจะตัดวัตถุดิบหรือไม่ ถ้าเราติ๊กว่าตัดวัตถุดิบนะครับ เราก็กำหนดไปที่ทะเบียนตัดสูตรวัตถุดิบนะครับ คุณลูกค้าสามารถที่จะเลือกวัตถุดิบได้นะครับว่าวัตถุดิบที่เราใช้ในเมนูอาหารตัวนี้ได้ถึง สามสิบ ส่วนประกอบ โดยที่แต่ละตัวเนี่ยใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง อย่างเช่นว่า อ่า อย่างเช่นว่าเราจะใช้พอดีเราจะต้องไปตั้งก่อน โดยเริ่มต้นเราจะต้องตั้งเรื่องว่าวัตถุดิบเรามีอะไรบ้างทั้งร้าน แล้วเราแล้วเราก็ถึงจะเลือกมาได้ อย่างกรณีตัวอย่างผมอาจจะตั้งไม่มาก อันนี้ผมตั้งตัวอย่างว่าเช่นว่าตัดมะนาวนะครับ แล้วใส่จำนวนเท่าไหร่นะครับ เราก็ใส่สูตรลงไป พอเวลาถ้าเราเลือกหมูทอดกับหมูทอดกระเพรากรอบตัวนี้ปุ๊บ มันจะตัดตามสูตรที่เรากำหนดขึ้นมาอัตโนมัติทันทีนะครับ เราก็บันทึกสูตรไว้นะครับ ถ้าคุณลูกค้ามีสูตรวัตถุดิบเท่าไหร่ เราก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็จบงานนะครับ แล้วก็เซฟเอาไว้นะครับ ทีนี้เราสามารถจะในการตั้งเมนูเราสามารถจะมีรูปหรือไม่มีรูปก็ได้ในการขายนะครับ อิสระเลยนะครับพอเราเมื่อเริ่มตั้งตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็ลองไปขายดูนะครับ พอเราตั้งเมนูอาหารเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราลองมาขายสินค้ากันนะครับ อันนี้คือหน้าจอของแคชเชียร์นะครับ พอเราตั้งแคชเชียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ยนะครับเอ่อถ้าเกิดคุณลูกค้าเลือก option ที่เป็นแบบมีรูปมันจะโชว์รูปขึ้นมา ซึ่งจะดูสวยงามแต่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีเมนูอาหารมากๆ มันจะกินพื้นที่บนหน้าจอนะครับ ถ้าเกิดว่าเพราะตัวนี้เรารองรับกับระบบจอ touch screen นะครับ ที่เป็นแบบ all in one ได้นะครับอ่ะสมมุติว่าเราลองจะทำการขายกันดูนะครับ ลูกค้าเดินเข้ามาเรากดคำว่าเปิดโต๊ะนะครับ หรือเพิ่มโต๊ะนะครับ เราก็เลือกเบอร์โต๊ะเลย เบอร์โต๊ะเนี่ยนะครับ เราสามารถกำหนดชื่อโต๊ะตามแต่ละร้านค้าสามารถจะตั้งชื่อได้อิสระเลย อย่างในตัวอย่างนี้ผมขอตั้งเป็นตัวเลขเพื่อความง่ายก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนชื่อโซนเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนชื่อโซนได้ ซึ่งทางโปรแกรมจะมีได้ถึง ห้า โซนนะครับ แต่ละโซนมีกี่โต๊ะก็ได้นะครับนะครับนี่โซนสองนี่โซนสามนะครับ หรือโซนสี่ สมมุติว่าโซนหนึ่งนะครับ ผมแขกมานั่งโต๊ะเบอร์สิบสามปุ๊บ แล้วเราก็เลือกเลยครับ เฟรนช์ฟรายคอหมูย่าง แล้วก็ส้มตำนะครับ สมมุติว่าผมเลือกมาเป็นตำไทยตำปลาร้าสมมุติว่าตำปลาร้าเราอยากหมายเหตุด้วย อันนี้คุณลูกค้าสามารถที่กำหนดหมายเหตุได้ว่าคุณลูกค้าเนี่ยมีหมายเหตุอะไร ซึ่งเราสามารถจะตั้งเก็บไว้ได้นะครับ อย่างเช่นว่ารสจัดนะครับ ผมก็เลือกเลยนะครับ แล้วก็ยืนยันครับ ทีนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็กด พักโต๊ะ พักโต๊ะในที่นี้คือเป็นการยืนยันนะครับ เพื่อไปในครัวปุ๊บถ้าเรามีการต่อปรินเตอร์เข้าไปในครัว มันก็จะยิงเข้าไปในครัว อันนี้คือ หนึ่ง ชิ้นนะครับ พอดีว่าผมทำ preview ให้ดูใหญ่ขึ้นนะครับ จริงๆหน้ากระดาษมันจะเล็กนะครับ แล้วก็ตำไทยนะครับ แล้วก็ปูปลาร้าถ้าเรามีรส มีหมายเหตุเข้าครัวมันจะขึ้นมาได้นะครับ นะครับเฟรนช์ฟรายนะครับ เราจะแยก หนึ่ง ใบต่อ หนึ่ง รายการก็ได้ หรือ หนึ่ง ออเดอร์หลายรายการก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็มันก็ส่งเข้าครัวไปเลยนะครับ สมมุติว่ามีโต๊ะใหม่คือเดินเข้ามาแล้วกดปุ่มคำว่าเพิ่มโต๊ะนะครับ เราก็เลือกเบอร์โต๊ะเลยนะครับ อ่า แล้วเราก็เลือกเลยนะครับ สมมุติว่าจะสั่งอะไรครับ เครื่องดื่มนะครับ เราก็เลือกของโซดานะครับ น้ำ แล้วก็น้ำแข็ง แล้วก็จะเป็นสเต็ก สมมุติว่าเป็นสเต็กหมูนะครับ ถ้าเรามีหมายเหตุเราก็เลือกได้เลย มันจะมีรวมโต๊ะย้ายโต๊ะนะครับ ตามปกติต้องมีอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็เลือกพักโต๊ะปุ๊บ มันก็จะปริ้นเข้าไปในครัวเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ คราวนี้เอ่อถ้าเกิดว่าโต๊ะเก่าสั่งของเพิ่มนะครับ ตอนนี้เราก็ไม่ได้กดปุ่มเพิ่มโต๊ะแล้ว เพราะว่าลูกค้าเก่านั่งอยู่นะครับ ลูกค้าที่นั่งอยู่แล้วนั่งอยู่ เราไม่ต้องกดปุ่มเพิ่มโต๊ะนะครับ เรากดปุ่มว่าค้นหาโต๊ะนะครับ โต๊ะที่แสดงเป็นรูปจานอาหารนี้แสดงว่าลูกค้าที่นั่งอยู่แล้วในในร้านของเรานะครับ เราก็เลือกเลยนะครับ สมมติว่าแขกโต๊ะเบอร์สิบสามสั่งของเพิ่มครับ แล้วเราก็กดปุ่มคำว่าแก้ไขแล้วสั่งอะไรได้เลยครับ สมมุติเรียบร้อยนะครับ กดปุ่มพักโต๊ะเช่นเดียวกัน มันก็จะไปเพิ่มเข้าไปในครัวเฉพาะเมนูใหม่ที่เรามีการสั่งเพิ่มเข้าไปนะครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ คราวนี้เราสามารถกดปุ่มเช็คบิลก็ได้นะครับ เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ กรณีสมมุติว่าผมขอลูกค้าสมมติว่าสั่งเช็คบิลนะครับ เราก็กดปุ่มเช็คบิลนะครับ เป็นรูปพิมพ์ยอดใบสรุปไปให้ลูกค้าดู เราก็กดเลือกได้นะครับ จะออกพิมพ์ปรินเตอร์เลยก็ได้นะครับ ส่วนรูปแบบสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามที่เราต้องการจะแยกเป็นค่าอาหารหรือค่าเครื่องดื่มก็ได้ มันจะแยกออกมาเป็นบรรทัดนะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ รูปแบบฟอร์มเนี่ยเราสามารถจัดได้อิสระเลยนะครับ แล้วเราสามารถสมมุติว่าถ้าลูกค้าบอกว่าขอส่วนลดหน่อย เราจิ้มว่าส่วนลดนะครับ ทีนี้คุณลูกค้าสามารถจะเลือกได้ว่าลดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ สมมุติว่าลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โปรแกรมจะไปดูว่าเมนูอาหารตัวไหนที่ลดได้ นะครับ ก็คือตอนแรกที่เราติ๊กว่าลดได้ มันจะลดเฉพาะตัวที่เราลดได้เท่านั้น อย่างเช่นว่าโดยทั่วไปลดเฉพาะอาหารไม่ลดเครื่องดื่ม นะครับ เราก็กดตกลงปุ๊บ คราวนี้ถ้าเราปริ้นออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ เราดูสิครับว่าถ้าเรามีติ๊กว่าส่วนลดด้วย มันจะขึ้นคำว่า discount เผอิญว่าตัวเนี้ยมันไม่มีติ๊กว่าส่วนลดนะครับ มันก็เลยไม่ได้ลดนะครับ แล้วเราสมมุติว่าเราเช็คบิล นะครับ เช็คบิลเลยนะครับ มันจะแยกประเภทการจ่ายเป็นเงินสด บัตรเครดิต entertain เงินเชื่อ หรือ โอ ซี ได้นะครับ ถ้าเรากำหนดชื่อแคชเชียร์มันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ กรณีนี้เราสามารถ จิ้มที่แบงค์เลยก็ได้นะครับ อย่างเช่นว่า สามพัน บาท ลูกค้าจ่ายมา สามพัน บาทเป็นเงินสดนะครับ เพราะตอนนี้ผม default ไว้เป็นเงินสดนะครับ ผมสามารถจิ้มเป็น รูปแบงค์สามทีก็ได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม ก็ได้ หรือว่าถ้าคุณลูกค้าไม่ชอบแบบนี้ เราสามารถที่จะ กดเองได้เลยนะครับ อย่างเช่นว่า รับมา สองพันเก้าร้อย นะครับ ก็ สองเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็กดปุ่มทอนเงินเลยครับ ถ้าเราต่อลิ้นชักเก็บเงิน ลิ้นชักเก็บเงินก็จะเตะออกมานะครับ หรือถ้าคุณลูกค้าบอกว่าลูกค้าจ่ายพอดี เราก็กดคำว่าพอดี เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว ไม่จะต้องมานั่งจิ้มทีละตัวก็ได้นะครับ นะครับ สมมุติว่าเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็กดปิดโต๊ะเลย นะครับ ทีนี้มันก็จะเอายอดตรงนี้วิ่งเข้าสู่รายงานรายได้เลยนะครับ พร้อมตัดสต็อกอาหารนะครับ ตอนนี้เราก็จะเหลือแค่โต๊ะเดียวนะครับ สมมุติว่าผมสั่งพิมพ์ใบเสร็จนะครับ หรือว่าพิมพ์ใบสรุปไปให้ลูกค้าดู ถ้าลูกค้าสั่งสั่งอ่าทำการปริ้นใบเสร็จนะครับ เราเราก็สามารถปริ้นออกมาได้เลยนะครับ ก็ตาม step เหมือนกันนะครับ ถ้าลูกค้า สั่งเช็คบิลเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เรามาดูสถานะกัน โปรแกรมถ้าเราไปดูอีกทีนึง มันจะเปลี่ยนรูปจากจานอาหารเป็นรูปของบัตรเครดิตแสดงว่าโต๊ะนี้ถูกทำการเรียกเช็คบิลแล้วหรือเรียกใบเสร็จแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งเราสามารถจะรู้ได้ว่าโต๊ะไหนอะเรียกเคลียร์เงินเรียบร้อยแล้วนะครับ คือกำลังเคลียร์เงินแต่ยังไม่ได้เคลียร์เงินเรียบร้อยนะครับ แล้วทีนี้เราสามารถกดปุ่มคิดเงินได้เลยครับ สมมุติว่า เราก็ทำการ รับเงินนะครับ รับเป็นบัตรเครดิตนะครับ รับเป็นบัตรเครดิต สมมติว่ารับเป็นบัตรเครดิตหนึ่งใส่หมายเลขบัตรเครดิตได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วก็กดตกลงเลย นะครับ แล้วก็ปิดโต๊ะเลยครับ เท่านี้เองครับ เราก็วิ่งเข้าสู่รายงานรายได้เลยนะครับ ขั้นตอน จริงๆเราสามารถไปเรียนรู้อีกทีหนึ่งได้นะครับ เมื่อทำการติดตั้งติดตั้งโปรแกรม เพราะว่าวันนี้ผมมาเพียงสาธิตโปรแกรมโดยคร่าวๆนะครับ ให้ ทราบว่าตรงนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ โดยภาพรวมนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ โปรแกรมก็สามารถจะไปดูเรื่องของรายงานต่างๆได้แล้วนะครับ ในส่วนของตัวแท็บเล็ตก็เหมือนกันนะครับ ถ้าคุณลูกค้าใช้ตัวแท็บเล็ตในการสั่งอาหารนะครับ ออเดอร์จะวิ่งเข้ามาที่แคชเชียร์เลยนะครับ โดยที่ว่าแคชเชียร์ก็มีหน้าที่เลือกโต๊ะ แล้วก็ทำการปริ้นใบเสร็จแล้วเก็บเงินนะครับ เพราะว่าในตัวของตัวแท็บเล็ตเองเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะทำการเก็บเงินลูกค้าได้นะครับ เพียงแต่ว่าสามารถสรุปปริ้นใบเสร็จสรุปยอดให้ลูกค้าได้ แล้วก็มาเคลียร์เงินที่แคชเชียร์นะครับ แล้วก็ถ้าแท็บเล็ตมีการสั่งอาหารปุ๊บมันจะพิมพ์เข้าครัวอัตโนมัติเลย ซึ่งคุณลูกค้าสามารถจะดูเอ่อ YouTube ในส่วนของการ present ของตัวแท็บเล็ตได้นะครับ ถ้าเราทำการขายเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถจะดูรายงานต่างๆได้ เช่น รายงาน Inventory นะครับ แล้วก็ดูรายงาน Inventory ต่างๆ ว่าตอนนี้มันมียอดของเหลือของสต็อกเท่าไหร่ หรือดูรายงานยอดขายได้ รายงานจะมีค่อนข้างเยอะพอสมควร เช่น เราดูรายงานรายได้ก่อนนะครับ ว่ารายงานรายได้แยกตามใบเสร็จนะครับ ว่าวันนี้เราขายได้เท่าไหร่นะครับ สามารถพิมพ์ออกมาเป็น Excel ก็ได้นะครับ กดปุ่มพิมพ์เลยนะครับ ข้อมูลก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีหลายรายการนะครับ ก็จะยาวลงมาเลย สมมุติว่าถ้ามีส่วนลดแล้วเราไปติ๊กอาหารว่าลดราคาได้ มันจะออกเป็นมูลค่าออกมา พอดีว่าเมนูตัวนี้เราไม่ได้ไปติ๊กอาหารเมนูไหนเลยที่ลดได้ มันก็เลยไม่มีจำนวนออกมาที่ลบ ออกมานะครับ จะออกมาว่ารับเป็นเงินสดเท่านี้ บัตรเครดิตเท่านี้ entertain เท่านี้ หรือเงินเชื่อเท่านี้ จะแยกออกมาเป็นก้อนๆ แล้วก็ จะออกมาเป็นตัวของ เวลาที่มีการเปิดโต๊ะด้วยนะครับ มันจะแยกออกมาเป็นตามประเภทการจ่ายได้ แล้วก็จะมีรายงานของรายงานแยกตามประเภทอาหารได้ครับ ว่าอาหารวันนี้เนี่ยนะครับ มีเมนูอะไรที่ออกบ้าง นะครับ ก็สามารถจะดู report ได้นะครับ ในส่วนของผู้บริหารสามารถดูรายงานได้จากโปรแกรมที่เรียกว่า Back Office ได้นะครับ โดยไม่จำเป็นต้องไปแย่งเครื่องแคชเชียร์ใช้นะครับ โดยที่ทางแคชเชียร์มีการขายออกไปนะครับ แล้วก็ผู้บริหารสามารถดู report ได้ทันที รายงานหลักๆ โดยส่วนใหญ่แล้วสามารถจะพิมพ์ออกมาเป็น Excel ได้ หรือจะมีการดูรายงานว่าวัตถุดิบที่ใช้ไปต่อวัน มีการรายงานการพิมพ์เข้าครัว แล้วมีดูประวัติของการสั่งอาหารของแต่ละวันว่ามีความผิดพลาดไหม เช่น ดูว่าวันนี้มีการ โต๊ะนี้หรือว่าโต๊ะนี้ของวันนี้มีใครยกเลิกบ้าง นะครับ ถ้ามีก็จะขึ้นมานะครับ อันนี้คือพอดีว่าไม่มีข้อมูลนะครับ สมมุติว่าอยากรู้ว่าเมนูเนี้ยมีโต๊ะไหนสั่งบ้าง ถ้ามีก็จะมีขึ้นมานะครับ อันนี้ผมขออนุญาตไปเลือกที่เป็นส้มตำนะครับ หรือสเต็กหมูก็ได้ อ่า อะไรใครที่สั่งพวก อ่า พวกสเต็กด้วยเนี่ย พอดีในชุดของบุฟเฟ่เนี่ยก็จะมีสเต็กผูกด้วยนะครับ มันก็จะขึ้นมาตามนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของรายงานวิเคราะห์ สามารถดูรายงานวิเคราะห์กำไรเบื้องต้นได้ แล้วก็รายงานขาดทุนได้นะครับ แล้วก็สามารถจะตั้งเรื่องของ password ต่างๆได้ว่า เอ่อ ตัวนี้นะครับจะมีเรื่องของกำหนดสิทธิ์ของพนักงานว่ามีสิทธิ์ทำหน้าที่อะไรได้บ้างนะครับ โดยที่คุณลูกค้าสามารถกำหนด หน้าที่ของแคชเชียร์หรือผู้บริหารในระดับต่างๆได้ นะครับ โดยรายละเอียดสามารถสอบถามกับ ฝ่ายขายของบริษัท Aristo Soft ได้นะครับ ในวันนี้ขอ จบในการบรรยายของโปรแกรมร้านอาหารเพียงเท่านี้ครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ